มาแล้วครับขบวน 556 นะครับ วันนี้ได้ CSR 5116 ทำขบวนมานะครับ มาดูวันนี้ครับว่าจะสั้นหรือยาวนะครับ แต่ว่าวิ่งสั้นมา 2 วันแล้วนะครับ ขบวน 556 มีขบวน 558 ตามหลังมาเลยนะครับ น่าจะกำลัง ออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ยาวอยู่นะครับขบวน 556